แล้วเราก็มาเริ่มกันที่งานแรกค่ะ งานนี้มีชื่อว่า ตรังยุทธจักรอาหารอร่อย ถ้าพูดชื่อนี้หลายคนอาจจะ เอ๊ะ ไม่คุ้นเลย แต่ถ้าพูดถึงงานหมูย่างเมืองตรัง เอ๊ะ พอจะคุ้นกันบ้างหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ มันก็คืองานเดียวกัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นตรังยุทธจักรอาหารอร่อย ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใครพอจะรู้ก็บอกกันมาได้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ พวกเรารีบมากันเกิน คนอื่นเขายังไม่มา แม่ค้ายังไม่ตื่นกันเลยนะคะ บางร้านเขาก็ยังไม่ได้ตั้งของ แต่ว่าพวกเราก็ลองเดินดูกันนะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ย ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นของดีเมืองตรังทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างหรือว่าขนมเค้ก แล้วก็มีขนมอื่นๆ อย่างเช่น ทอดมันปลาอินทรีอย่างร้านนี้หรือว่าหมึกย่างนะคะ ร้านคุณลุงรสชาติดี แต่ว่าดูหน้าเอาเองนะคะ คือปลาหมึกย่างของลุงเนี่ยรสชาติดีมากเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะวางทิ้งไว้นานนิดนึง มันก็เลยค่อนข้างจะเคี้ยวยากไปหน่อย หรือว่าลุงเขาอาจจะอยากให้เราเคี้ยวนานๆ จะได้คิดถึงกันนานๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ และด้วยความผิดพลาดของเราเองที่รีบกันเกินไปนะคะ แล้วอากาศเมืองตรังเนี่ยบอกเลยว่า พระอาทิตย์รักมาก แดดเมืองตรังร้อนไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งเลยดีกว่านะคะ แล้วก่อนที่จะออกจากงานนี้นะคะ ขออนุญาตนำคลิปวิดีโอเชิญชวนจากเพจ Facebook ของ งานตรังยุทธจักรอาหารอร่อยที่เขาได้ทำเอาไว้นะคะ ได้รวบรวมของดีเมืองตรังต่างๆเอาไว้ คือพวกเราก็ไม่ได้ถ่ายกันนะคะ ก็เพราะว่ามาผิดเวลาไปหน่อย ก็เลยขออนุญาตนำวิดีโอนี้มาให้ทุกคนได้ดูกัน เพื่อจะได้เห็นอะไรๆที่มันดีๆของเมืองตรังมากกว่าที่พวกเรามาถ่ายกันวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเมืองตรังเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หมูย่างกับเค้กที่มีรูตรงกลางเท่านั้น ถ้าใครอยากรู้เชิญมาเจอกันได้ที่เมืองตรังค่ะ Finmarket ตลาดใหม่ที่โดนใจวัยรุ่นแน่นอนค่ะ แล้วนี่ก็คืออีกงานหนึ่งที่ใหญ่ไม่แพ้กัน บอกเลยว่าจังหวัดตรังเขาจริงจังกับเรื่องของกินมากๆ คงไม่มีจังหวัดไหนนะคะที่จัดงานเทศกาลของกินที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ 2 งานชนกันพร้อมกันแบบนี้ จะช้าอยู่ใยนะคะ เราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกเลยว่าสินค้าในงานนี้ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่เรื่องของคุณภาพแล้วก็ความอร่อย รับรองว่าทุกคนยอมจ่ายแน่นอนค่ะ งานนี้นะคะมีของกินที่หลากหลาย รับรองว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอน อย่างอาหารบางประเภทบางชนิดนะคะ ถ้าไม่มีงานนี้ จังหวัดตรังก็ไม่มีขายนะคะ เรียกได้ว่าขนมาทั้งประเทศเพื่องานนี้งานเดียวเลยนะคะ เดินไปเดินมาก็เหมือนเทศกาลอาหารนานาชาติอยู่เหมือนกันนะคะ ในงานนี้มีทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารจีนก็มี อาหารญี่ปุ่นก็เยอะ แล้วอาหารเกาหลีก็มีแน่นอนนะคะ วันนี้ก็หมดกันไปหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะ
หรือว่าฉันแบบมีซีรีส์มีเกาหลี มีซีรีส์มีหนังมีภาพยนตร์พร้อมที่จะเปิดดูในค่ำคืนวันนี้ ซื้อป๊อปคอร์นกลับบ้านไปครับซื้อป๊อปคอร์นกลับบ้านไป เป็นกับแกล้มอย่างดีเป็นของอร่อยๆอย่างดีเลยกับโรบินสันตรังกันด้วยสุดยอดของความอร่อยกันเลยครับใครที่ชื่นชอบนะในตระกูลของเบอร์รี่
แล้วงานนี้นะคะ ถ้าซื้อของกินมาแล้วกลัวว่าไม่รู้ว่าจะไปนั่งกินที่ไหน ไม่ต้องกลัวนะคะ หมดปัญหา เพราะว่าเขามีที่นั่งให้นะคะ แต่ว่าคนที่ความสูงไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึง ช่วงค่ำๆนะคะ ก็มีดนตรีเพราะๆ มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะคะ
มีเสียงเพลงดังอยู่ใน หัวใจ และมีเสียงเบา ผลัดกันบอกรักกัน ฉันและเธอ ผลัดกันบอกรักกัน
แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะฝากบอกทุกคนเอาไว้นะคะ ถ้าไปเจอร้านเครื่องสำอาง แล้วเพื่อนคุณบอกว่า เธอเดี๋ยวเราไปแป๊บนึงนะ เธอเดี๋ยวเราไปซื้ออย่างเดียวเดี๋ยวเรากลับมา อย่าได้เชื่อคำพูดเหล่านั้นนะคะ มันไม่มีอยู่จริง ร้านเครื่องสำอางร้านพวกนี้เนี่ย มันจะดูดเพื่อนคุณเข้าไป หลงอยู่ในนั้นอย่างกับเขาวงกตกลับออกมาไม่ได้ อย่าได้หลงเชื่อทุกคน
เล่นหลังบ้านเร็วๆว้าว
ต่อให้เขาเดินจนเหนื่อย ยืนไม่ไหวเขาก็จะนั่งลงแล้วก็ยังไม่ออกไป
ว้าไม่ยอมไปสักทีหนึ่ง กี่นาทีแล้วไม่รู้